นี่คือร้านโชคณรงค์ชัยจำหน่ายรถบรรทุกหกล้อสิบล้อสี่ล้อกลางทุกชนิดครับผมครับ เพื่อที่ให้บริการลูกค้ารถมีสภาพแบบเดิมๆครับผมครับ
ครับผม ครับ
หัวเดิมคัสซีเดิมครับผมครับพิกัดตั้งอยู่ที่
บ้านดูตำบลศรีสุข
แมนครับผมหมู่สามครับ
อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ท่านี่ครับผมแมนครับผม
พร้อมครับผมพิกัดเห็นง่ายครับตั้งอยู่ที่ถนนสี่เลนเลยครับผมในอาณาจักร
ครับผมครับ
สี่ถึงห้า ไร่ของเราครับมีรถบรรทุกให้เลือกสรร
แมนครับผมทุกประเภทครับทุกยี่ห้อคือกันครับผมครับ
ทุกประเภท ครับ อืม
ครับ
หรือว่าสั่งออเดอร์ได้
ได้ครับผมครับ
เลือกสรรเลือกหาเสิร์ฟตอนพี่น้องป้องไปเบิ้งครับอาณาจักรของเฮาครับผม
ครับแมน แมนครับ ครับครับ อยากได้เป็นแบบดำแบบหยังก็ต่อให้ได้หมดครับผมครับ
มี บริการหลังการขาย
แล้วแต่ลูก แมนครับผมครับ
พร้อมยื่นไฟแนนซ์ตรวจเครดิตบูโร
ครับแมนได้ครับผมครับ
อ่า นี่คืออู่โชคณรงค์ชัยครับ
ครับสวัสดีครับ